สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่ Money ออนไลน์ คลิปนี้ Pocket สามสิบสาม เมื่อวานนุชมีทำคลิปแนะนำวิธีการสมัครวิธีการเล่นไป แล้วมีคอมเมนต์ของเมื่อวานกับวันนี้มีน้องคอมเมนต์มาบอกว่าพี่เว็บเนี้ยการถอนขั้นต่ำมันจะต้องเป็น วี ไอ พี หนึ่งก่อนไม่ใช่เหรอ มันถึงจะถอนได้ คือเมื่อวานนี้ เอ่อ เออวันก่อนสิ วันก่อนนุชไปดูไปดูคนที่เขาโพสต์ในกลุ่มตามเฟซอะค่ะ เขาบอกว่าเราสามารถเอาเงินตรงเนี้ยไปอัพ วี ไอ พี ได้นะ นุชก็เลยเอามาแนะนำว่าสายฟรีควรเล่น แต่พอเวลานุชเล่นจริงๆ นุชทำงานจริงๆ ยาก ยากมาก ยากมากที่เราเล่นฟรีแล้วเราจะอัพ วี ไอ พี หนึ่งเพื่อที่จะกดถอน ถามว่าทำไม หนึ่ง กดทำงานได้ห้างาน ได้สองบาทเก้าสิบ แล้วมีแนะนำเพื่อนไป ค่าคอมจากการแนะนำเพื่อนได้หกบาท เท่ากับเมื่อวานน่ะนุชมีรายได้เก้าบาทเองนะ แล้วนุชจะต้องเล่นกี่วันนะนุชถึงจะเป็นเอาเงินครบที่จะอัพ วี ไอ พี อันนี้ถ้าใครเล่นฟรีไม่แนะนำนะคะ เล่นฟรี ลบเว็บนี้ทิ้งไปได้เลย ลบแอปนี้ทิ้งไปได้เลย คุณไม่มีโอกาสถอนเงินจากเว็บนี้ได้ จากแอปนี้ได้ ส่วนใครจะลงทุน นี่นะคะ วี ไอ พี หนึ่ง การลงทุนขั้นต่ำของเขาก็คือ หนึ่งพันห้าร้อย บาท ค่าคอมจากการทำงานก็คือ ศูนย์จุดสามเปอร์เซ็นต์ เรา สองร้อย เราได้สอง อ่า เรา วี ไอ พี ศูนย์ สองร้อย เฉลี่ยได้วันละสามบาท ถ้า วี ไอ พี หนึ่ง หนึ่งพันห้าร้อย เฉลี่ยเราได้วันละ เอ่อ เจ็ด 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 สาม ยี่สิบเอ็ดบาท เออ ได้เฉลี่ยวันละ ยี่สิบเอ็ด บาท ไปจนถึง สามสิบ บาท ไม่น่าเกินนี้ แล้วเราจะต้องเล่นกี่วันเราถึงจะถอนเงินได้นะคะ อันนี้ฝากนิดนึงสำหรับคนที่จะเล่นฟรีหรือคนที่จะลงทุน อืม คือไม่รู้สิ นุชอาจจะไม่เหมาะกับเว็บแบบนี้ก็ได้ เพราะว่านุชไม่ชอบเว็บที่กดปั่นบิน นุชไม่ชอบเว็บที่ได้ค่าคอมน้อย อันนี้บอกเลยนะคะ เพราะว่าถ้าจะลงทุนมันก็ไม่คุ้มกับที่จะเสี่ยง ถ้าจะเล่นฟรี แล้วเมื่อไหร่เราจะได้นะคะ อันนี้นุชฝากไว้นิดนึงนะ คือนุชไม่ได้มาโจมตีเว็บนะ นุชบอกไปแล้วนะว่าสายฟรีมันเป็นอย่างนี้ สายลงทุนมันเป็นอย่างนี้ ถ้าจะเล่นก็คิดเอง คิดแบบ คิด คิดในสไตล์การเล่นของเราอะว่าเราเหมาะกับเว็บนี้ไหน แต่นุชไม่เหมาะกับเว็บแบบนี้ นุชไม่เล่นนะคะ อันนี้นุชบอกไปแล้วนะ ส่วน ใครจะลงทุนคิดดีๆนะคะ เว็บลงทุนมีความเสี่ยง อยากให้ศึกษาให้ดีก่อนการตัดสินใจ ถ้าใครรับความเสี่ยงไม่ได้ ใครไม่ชอบความเสี่ยงก็หยุดเล่นได้เลย แต่ถ้าใครที่ที่คิดจะเสี่ยงที่คิดจะลงทุนก็รับความเสี่ยงเองนะคะ นุชไม่ใช่เจ้าของเว็บ มีหน้าที่แค่เอามาแนะนำให้ เห็นว่ามันเป็นอีกช่องทางหนึ่งในการหาเงินก็เลยเอามาแนะนำให้ แต่ในเมื่อนุชลองเล่นเองแล้ว มันเป็นแบบนี้ นุชก็มาบอกในสิ่งที่เขาเรียกในบอกมาบอกในความคิดเห็นส่วนตัวนะคะ ถ้าใครจะเชื่อก็เชื่อ ใครจะลองเอง อันนี้ก็ไม่ว่ากันนะ ก็นะ คลิปนี้ก็หมดแล้ว ลิงก์ไม่มีนะคะ ส่วนลิงก์ก่อนหน้านู้น เดี๋ยวนุชขออนุญาตเอาออกนะคะ ถ้าใครจะเล่นก็ไปหาลิงก์คนอื่นเล่นนะคะ <laughs> กำลังคิดอยู่ว่าจะบอกว่ายังไง โอเคนะคะ คลิปนี้ก็หมดแล้ว ถ้าใครชอบก็ฝากช่องด้วยนะคะ Money Online ช่องนี้มีทั้งฟรีแล้วก็ลงทุน ส่วน Free Studio มีแต่ของฟรี ใครชอบแบบไหนก็กดติดตามแบบนั้น แต่ถ้าใจดีกดติดตามทั้งสองช่องเลยนะคะ ฝากกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆ คลิปนี้ก็หมดแล้ว แล้วเจอกันคลิปหน้านะคะ ขอบคุณค่ะ